สวัสดีครับนักศึกษาที่น่ารักทุกคน ในคลิปนี้ผมจะให้ข้อสังเกตเกี่ยวกับการใช้กฎของเกาส์ในการหาฟลักซ์ไฟฟ้า ในตัวอย่างนี้จะเป็นกรณีของการหาฟลักซ์ไฟฟ้าเนื่องจากจุดประจุบวก Q เรามาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ จากกฎของเกาส์เราสามารถที่จะเขียนเป็นสมการแสดงความสัมพันธ์ของ integrate closed loop E dot กับ dA มีค่าเท่ากับ Qn closed ส่วนด้วย epsilon ศูนย์ สมการนี้ทั้งฝั่งซ้ายและก็ฝั่งขวาจะมีค่าเท่ากับฟลักซ์ไฟฟ้า เรามาดูที่กรณีที่หนึ่ง ประจุไฟฟ้าที่ตำแหน่งต่างๆภายใน Gaussian Surface ขั้นตอนแรกของการแก้โจทย์ปัญหาให้เราวาดสนามไฟฟ้าของจุดประจุบวก ซึ่งสนามไฟฟ้าของจุดประจุบวกจะอยู่ในทิศพุ่งออกทุกทิศทุกทางตามแนวรัศมี หลังจากนั้นให้เราสร้างผิวของเกาส์ขึ้นมา ซึ่งผิวของเกาส์ที่เราสร้างควรจะให้ขนานหรือตั้งฉากกับสนามไฟฟ้า ในที่นี้ผมสร้างผิวของเกาส์เป็นรูปทรงกลม ซึ่งมีลักษณะตั้งฉากกับสนามไฟฟ้าดังรูป หลังจากนั้นก็ให้เราใช้สมการของเกาส์ซึ่งมีสองฝั่งซ้ายขวา ในกรณีนี้ผมเลือกฝั่งด้านขวามือ ซึ่งฟลักซ์ไฟฟ้าจะมีค่าเท่ากับ Qn close ส่วนด้วย epsilon ศูนย์ เรามาดูกรณีย่อยของกรณีที่หนึ่ง ซึ่งนั่นก็คือผมให้ประจุไฟฟ้าอยู่ที่จุดศูนย์กลางภายใน Gaussian Surface จากกฎของเกาส์ Qn close ส่วนด้วย epsilon ศูนย์ มีค่าเท่ากับฟลักซ์ไฟฟ้า นักศึกษาต้องตอบให้ได้ว่า Qn close ก็คือประจุที่อยู่ภายในผิวของเกาส์มีขนาดเท่ากับเท่าไหร่ ถ้าเราดูจากในรูป ประจุที่อยู่ภายในผิวของเกาส์มีค่าเท่ากับบวก Q ดังนั้นฟลักซ์ไฟฟ้าในกรณีที่ประจุไฟฟ้าอยู่ที่จุดศูนย์กลางภายใน Gaussian Surface จึงมีค่าเท่ากับบวก Q ส่วนด้วย epsilon ศูนย์ ทีนี้ถ้าผมให้ประจุบวก Q ซึ่งแต่ก่อนนี้อยู่ที่จุดศูนย์กลางของผิว Gaussian Surface ไปอยู่ที่ตำแหน่งอื่นๆ อาจจะไปทางซ้าย ทางขวา ขึ้นบน หรือลงล่าง แต่ยังคงอยู่ภายใน Gaussian Surface ถามว่าฟลักซ์ไฟฟ้าจะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เราก็เริ่มต้นด้วยสมการฟลักซ์ไฟฟ้ามีค่าเท่ากับ Q enclosed ส่วนด้วย epsilon ศูนย์ ตอนนี้นักศึกษาต้องตอบให้ได้ว่าขนาดของประจุที่อยู่ภายในผิวของเกาส์มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ถ้าจากในรูปมันก็คือบวก Q ส่วนด้วย epsilon ศูนย์ ดังนั้นในกรณีนี้จึงตอบได้ว่าฟลักซ์ไฟฟ้ามีค่าเท่ากับบวก Q ส่วนด้วย epsilon ศูนย์ มาดูกันที่อีกหนึ่งกรณี ในกรณีนี้ผมจะสร้างผิวของเกาส์ด้วยรูปทรงที่แตกต่างกัน มีทั้งทรงกล่อง และก็ทรงหน้าตาแปลกๆ และก็ทรงกลม ถามว่าฟลักซ์ไฟฟ้าในแต่ละกรณีเนื่องจากจุดประจุบวก Q แต่ผิวเกาส์แตกต่างกัน ฟลักซ์ไฟฟ้าจะมีค่าเท่าไหร่ เราก็เริ่มต้นด้วยสมการฟลักซ์ไฟฟ้ามีค่าเท่ากับ Q enclosed ส่วนด้วย epsilon ศูนย์ ตัวที่จะบอกว่าฟลักซ์ไฟฟ้าจะมีค่าเท่าไหร่นั้นก็คือประจุที่อยู่ภายในผิวของเกาส์จากรูปด้านล่างทั้งสามรูปนี้ นักศึกษาก็เห็นว่าแต่ละผิวของเกาส์ประจุอยู่ภายใน ขอให้เป็นภายในครับ ไม่ว่าจะตำแหน่งไหนก็ช่าง ฟลักซ์ไฟฟ้าก็จะมีค่าเท่ากับบวก Q ส่วนด้วย epsilon ศูนย์ ดังนั้นผมก็เลยสามารถสรุปได้ว่า Gaussian Surface ไม่ว่าจะมีรูปร่างใดก็แล้วแต่ ขอให้มีประจุอยู่ภายใน ก็จะตอบเท่ากัน ซึ่งนั่นก็คือบวก Q ส่วนด้วย epsilon ศูนย์ ในกรณีที่สามนี้ ผมจะให้ประจุบวก Q อยู่ภายนอก Gaussian Surface ที่สร้างขึ้น จากสมการฟลักซ์ไฟฟ้าก็จะมีค่าเท่ากับ Q enclosed ส่วนด้วย epsilon ศูนย์ Q enclosed ตัวนี้ก็คือประจุที่อยู่ภายในผิวของ Gaussian Surface ที่เราสร้างขึ้น ถ้าเราดูรูปทางด้านขวามือ เราจะเห็นว่าไม่มีประจุใดอยู่ภายในผิว Gaussian Surface ที่เราสร้างขึ้น ดังนั้นในกรณีนี้ ฟลักซ์ไฟฟ้าก็จะมีค่าเท่ากับศูนย์ ทีนี้กรณีสุดท้ายที่ผมยกตัวอย่างให้ดู กรณีที่มีหลายๆประจุ การที่เราจะหาฟลักซ์ไฟฟ้าของประจุที่มีหลายประจุนั้น สิ่งแรกเลยเราต้องดูก่อนว่า โจทย์ให้เราหาฟลักซ์ไฟฟ้าเนื่องจากประจุใด ในกรณีนี้ผมสร้างผิวของเกาส์ครอบประจุ คิว หนึ่ง และก็ คิว สอง เอาละครับ ในกรณีที่ สี่ นี้ผมจะไม่อธิบาย ขอให้ดูจากคลิปวิดีโอนี้ และก็ตอบคำถามให้ได้ว่า ในกรณีที่มีหลายประจุ ฟลักซ์ไฟฟ้าจะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ แหว่ <laughs>